น้ำเดือดแล้วนะคะยายจ๋าก็จะใส่ตะไคร้เนาะ หัวข่านะคะ แล้วก็ กระเทียมทุบ พริกใส่ลงไปเลยนะคะ ใบมะกรูด หัวหอม แล้วก็ต้นขึ้นช่ายใหญ่นะ ให้หอมๆเนาะ ตามด้วยมะขามเลยค่ะ น้ำเราก็เดือดอยู่แล้วเนาะ ใส่ลงไปเลย ไม่ต้องคนนะคะ ปิดฝา แล้วเดี๋ยวค่อยมาปรุงรสกันค่ะ มาดูกันนะคะ นี่เรามาปรุงรสกันเลยค่ะ ชูรสนะคะ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยเด้อ ยายจ๋าขอตัดน้ำปลาร้านะคะ แซ่บนัว แล้วก็น้ำปลาอีกนิดนึงเนาะ แล้วเดี๋ยวมารอชิมนะคะ ว่ามะขามที่เราใส่ลงไปมันจะเปรี้ยวขนาดไหนเนาะ ถ้าเปรี้ยวไม่พอเดี๋ยวมีตัวช่วยนะคะ โหดมากวันนี้ต้มปลาแบบทั้งหัวเลยอ่ะยายจ๋า มาดูกันอีกครั้งนะคะ เคี่ยวปลาได้ที่แล้วเนาะ ชิมรสกันเลยจ้า ว่าขาดอะไรจะได้เติม เปรี้ยวกำลังดี ขอเติมความนัวอีกนิดนะคะ นี่เลยด้วยน้ำปลาร้าของเรา ต้มลาวแท้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามีใบกะเพราหรือใบยี่หร่าใส่ลงไปด้วยนะ ซีแซ่บกว่านี้นะคะ จัดลงไปเลยค่ะ ปิดท้ายด้วยต้นหอมเนาะ ไม่มีผักชีนะคะ ต้มหัวปลาแซลมอน แซ่บๆค่ะ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพี่น้องจ๋า มาค่ะ ต้มยำหัวปลาแซลมอนด้วยกันนะคะ ทั้งท่อนเลยเนาะ อุ้ย อยากมีคนแย่งกินค่ะพี่น้องจ๋า มากินด้วยกันค่ะ